สวัสดีค่ะ Solar Supply ขอแนะนำโคมไฟโซล่ารุ่น Curve Series ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ โดยที่ใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโคมไฟโซล่าถึง สอง ตัว พร้อมน็อตครบชุดเลยนะคะ ข้อดีของโคมไฟตัวนี้นะคะ มันคือการที่ตัวก้านเคสเนี่ยมีดีไซน์ curve โค้งนะคะ มันจะทำให้มุมการกระจายแสงเนี่ยกว้างขึ้น ช่วยปิดข้อบกพร่องของรุ่นเดิมนะคะ ที่มุมการกระจายแสงเนี่ยจะค่อนข้างแคบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้พื้นที่ที่ได้รับแสงส่องสว่างก็จะกว้างกว่านะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยของตุของรุ่นนี้นะคะ มันก็คือเอ่อวัสดุที่พรีเมียมนะคะ ทั้งเคสของตัวโคมนะคะทำจาก aluminium อลลอยทั้งชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วัสดุคงทนใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะคะ และตัวนี้นะคะมันจะประกอบไปด้วยหลอด แอล อี ดี จากแบรนด์ OSRAM ถึง ยี่สิบเอ็ด หลอดเลย แสงเป็นแสง warm white นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศให้บ้านของเพื่อนๆด้วยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สามารถที่จะเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานก็ได้ด้วยนะคะตัวนี้